แต่ไม้นี่แก่นเลยเลยพี่น้องไม้นี่นะฟังดินกับดินกินบ่ได้เลย เนาะสอนเนาะ
อืม
หมายความว่า เจ้าเกิดมานี่อยู่เห็นเลยบ่เฮือนครัวหลังนี้นะ
บ่ฮู้จักเห็นนะ
บ่ฮู้จักเลย
ขนาดเฮือนนี่บ่เห็นเฮาฮู้
เออ เอ
แต่ก็ตายละเฮือนนี่
อ เกิดมาก็เห็นเลยติ
เออ
เฮ็ด
โอ้ย
โอ้ยบ่แข็งแรงดีบ่ได้เลยพี่น้องคือบ่ใส่เสื้อแขนยาวแน่น้อง
เสื้อแขนยาวอยู่เฮือน
เออ
เปลี่ยนละ
อ๋อ อุ้ยระวังระวังจกระวังจกนั่นนั่นถึกตีนแน่น้องระวังจกถึกตีน โอ้ย น้องเพิ่นนั่นว่า เมื่อย
แห้งไข่
ควัน ควันไฟพี่น้องเอ้ยโอ้ยหัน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 ป้า เกือบแม่นถึกเสียมจกหัน อ้ายเกือบแม่นล่มใช่เป็นนั่นหัน
ต่อไหม
โอ้ควันไฟกับพอแล้วพี่น้องเอ้ยกุ๊บอยู่ควันไฟก็ได้ อ่า ระวังมือในสอนเลย แม่นยังละเบานั่นน่ะ บ่เบาปวกบ่
ด้านอยู่พวก
ห้างห้างปวกเลยเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ป๊าดตกฝนตกแห้ง อาม่างเฮือนขั้วใหม่
โดย
แม่นบ่
โดย
โอ้มามือเศร้านี่บ่เบานี่นะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดคลิปกันเอ่อ มาพบมาพ้อกันอยู่บ้านสะแล้วเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตอันนี้คือซีเมนต์บ่าวสอนเนาะบ่าวสอนเนาะ
โดย
อาลุงก็บ่ได้เคยมาถ่ายน้องเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่านี่เป็นครั้งแรกของอ่า ทาง อ่าลุงเฮิมพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อบ่าวสอนเด้อ
สบายดี
เด้อสบายดี กำลังสิกล เสาออกบ่เบา
โดย
อันนี้นี่มันสิบ่ขึ้นเฮือนบ่คือเป็นจังได๋เขาคือบ่อันว่าขุดออกเลย ขุดออกเลยบ่สอนนะจะเอาดินตัวไม้ใส่เออขุดออกรถ เดี๋ยวมันสิขึ้นไปอันว่า โดย อ่าขึ้นไปกัดเฮือนเฮาอันติมึงแน่พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย อ่าขุดออกรถขุดออกรถ มั่งเลยเฮือนมันน่ะ เนี่ยพี่น้องเอ้ยปวกป้ามีทั้งแม่มันเออหางมันอยู่นี่นี่เนาะบ่สอนเนาะ
อืม
อืมพูดน่ะพี่น้องเอ้ยเอาออกเลยขุดออกเลยเดี๋ยวมันสิขึ้นไปกัดเฮือนเฮ็ดไม้นี่พอแห้งอีกแหละพุ่นน่ะอ่าเอาออกรถเอาออกรถโดยพุ่นไปเผาไฟพุ่นอันนั้นกำลังสุมไฟใส่หยังนั่นน่ะ
สุมไฟมันฝนตกแห้งเลยดับ
<laughs> สุมไฟฝนตกแห้งมันก็เลยมอดซ้ำ
โดย
โอ้โดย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 อ่าเป็นครั้งแรกนะพี่น้องเอ้ยอ่าลุงมาถ่ายบ่สอนเพิ่นท่ามกลางบรรยากาศฝนตกฝนลินเลยมื้อนี้ บ่ได้ไปสวนมาบ่สอนมื้อนี้
บ่
บ่ได้ไปซ้ำ
ไปแต่แต่เช้าหั่น
ไปแต่เช้า
อืมไปปลูกน้อยเดียวก็เมื่อ
มา
มางเฮือนนี่
เอามามาเฮือนนี่
โดย
อยู่กับไผเฮือนหลังนี้บ่สอนขออย่าถามนะเจ้า
สองคนก็พอ
เออบ่สอนบ่ได้มีแม่บ่
บ่มีแม่ตายแต่เฮิงแล้ว
แม่ตายแต่โดนแล้ว
โดย
โอ้โดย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  เอาเอาพี่น้องเอ้ยอ่าแม่เสียปะ อันนี้ก็เห็นในทั้งคลิปของเบา อ่า จันเบาบุญอ่า และก็ทั้งอันเบา เพิ่งเพียงเนาะแล้วก็ทั้งเบาบุญวันปาแน่ส่วนหน้าเพิ่นสิเข้ามาเยี่ยมมายามทั้งน้องสอนอายุจักปีแล้วบ่สอนขออย่าถามแน่
สิบแปดแล้ว
สิบแปดปีโอ้ โดยโดย ยังบ่ทันได้มีลูกมีเมียเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เสื้อน้องก็เสื้อขาดๆซะละบัดนี้ <laughs> อ่าบ่ได้ใส่ไม้เว้าดังๆเอาเด้อสอนเด้อ เพราะว่า อ่าฝนตกพี่น้องเอ้ย
ตกเปียกหมดเลย
โดย น้องเพิ่นเอ่อ ไป ให้ ไปปลูกข้าวนึงก็มาเพิ่นซั่นว่า บ่มีเสียมซื้อบ่บ่สวนบ่สอน มีแต่เสียมจกอย่างเดียว
โดย
เออกำลังสิก้นเสาออกเพียงเนาะเพราะว่า อ่าบ่ก้นบ่ได้ได้ปวกลายซ้ำพี่น้องเอ้ย เวลาเฮาปลูกเฮือนขึ้นนี่ว่าโธ่ อ่าปวกขึ้นนี่พอแห้งอีก
เฮ็ดสังอันนี้
อ่าโธ่เอาสบายดีเด้อลุงหนวดเด้อโดยโดย
เริ่มน้ำเนาะ
โดย พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็บ่ได้
ไปดิไปดิ
โดย
โดยโดยโดย อ๋อกล้ามดีเนาะนี่คือเดโบเนาะ
บ่บ่คือบ่คืออันนี้นี่แบบว่าหุ่นแบบหุ่นนายแบบ
คุณได้แบบบ่
หุ่นนายแบบมันนี่นะหุ่นนายแบบพี่น้องเอ้ยแบบว่าหุ่นแบบหุ่นแบบ อ่า ผอมแต่ว่าแข็งแรงหั่นนะ
เนาะกล้ามมันกล้ามแล้วเนี่ยผมพี่น้อง
โดย อันนี้เฮ็ดแต่ให้แต่สวนเนาะบ่สอนเนาะ อ่า อันนี้เป็นทั้งน้องชายของผัวน้องย่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยแม่นได้บ่สอนแม่นบ่
โดย
เจ้าเจ้ามีพี่น้องกันจักคนบ่สอน
มีแค่สามคน
สามคนเจ้าเป็นลูกคนชุดทองบ่
โดย
เออ สิบแปด สิบเก้าปียังบ่ทันได้มีอ่าอ่าครอบครัวพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็ได้ แต่ว่า เห็นทั้งคลิปของเบา จันน้องเพิ่นดุมันลีเด้น้องเพิ่นนี่
ปวกขึ้นเนาะ
ยอมรับอยู่ อันนี้จะว่าเราขุดอันเฮือนปวกออกให้นะ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดขึ้นครัวใหม่บ่นี่นะ
โดย
มากมือเช้านี่ได้นี่นะ
โดย
เห็นแต่ในคลิปมันของบ้าฝุ่นเพิ่นเด้
โดย
ว้าตัว
ยังบ่ได้บ่น้อง ยัง
บ่ได้
ยังบ่ได้บ่
บ่ตีจ้ะ
โยกนู้โยกนู้เออ
เอาเด้
โดยยับเด้อยับเด้อยับเด้อ อ๋อแข็งแรงอีหลีเหรอ โดย เฮ็ด อู้
เอ้ยบ่ขึ้น
<laughs> ไม่ยังมันคือแก่นแท้นี่ฮะ
โอ้ไม่
มันไม่ดูใช่บ่จักเนาะ แก่นไม่ดูจักพี่น้องเลยอุ้ย
ตาย
ผ้าเหลื่อมลุงหนวดจะปิดแล้วบ่นั่นน่ะ
ยังเหลว
เอายังก็ไปแม่ฉันไปแม่ <laughs> โอ้ยช่างเป็นแท้พี่น้องเอ้ยมาถ่ายท่ามกลางมันมันฝนตกต้องปิดได้สัญญาณไหนพี่น้องเอ้ยปิดสัญญาณรบกวนไหน
นี่อันนี้นี่ก็เป็นทางเรือนชาติของเพิ่นได้เนาะ
โดย เป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยลุงกับมาถ่ายของอันอันบาสอนเพิ่นเนาะได้ยินแต่ทางทีมงานว่าโอ้ยไปเบิ่งในน้องนะว่าซั่นลุมันขนาดเลยว่าซั่นว่า ซ้ำอยู่น้องทงว่าซั่นว่าพี่น้องเอ้ย อัน อ๋อแข็งแท้น่ะ โอ้ย ยับแม่นุ่งหนวดเด้อยับเด้อทั้งนั้นเด้อ
น้ำจกปุ๊บไป
หมากมันที่มันเป็นล่ามมันที่ค่อยว่า บ่อย่างนี้เจ้า ขุดให้ขุดหยังก็ต้องเคยขุดตลอดไอ้นี่เนาะบ่สอนเนาะเจ้าเนาะ
โดย เบิ่งมือก็จนหมดบาด
เนาะ คนเคยเลยเบิ่งเบิ่งเพิ่นขุดเบิ่งถ้าถ้าลง ลงเสียมลงอย่างนี้แบบว่าเพิ่นแบบว่าเอ่อเพิ่นเคยเฮ็ดเคยทำอะนะ
ทุกคนลิ้นยังบ่อยู่เลยพี่น้อง
กินแล้วเข้านะ
กินแล้ว
ได้ยังกินมื้อนี้นะ
กินเบา บุญกับเบาเคยลา กับเบาจันชื่อ ชื่อหยัง ชื่อลาม
ซื้อลาบ
เออกินแต่เช้า
กินแต่เช้าตอนเที่ยงยังทันกินซ้ำบ่
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยข้าวเที่ยงยังบ่ทันกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันจบคลิปเดี๋ยวสิแล่นไปซื้อลาบมาให้น้องเพิ่นก่อน โอ้เอาเอายังเอาบ่ลาบเอาบ่
ยัง
ลาบยังยังอยู่บ่
เออ
เออลาบยังยังอยู่ โอ้ มีอย่างนี้อยู่รถพี่น้องเอ้ยโอ้เฮ็ดไปเมื่อยสิก็มีแต่นุ่มมันแหละ <laughs> กินอยู่บ่นุ่มกินบ่นุ่ม
กิน
นุ่มก็กินเนาะ บ่สอนอันเบาบ่สอนนี่อันยาสูบบ่ได้สูบบ่
บ่
บ่ได้สูบยาเออดีแล้วดีแล้วเบาเว้ยโอ้ ยเฮ็ดพลึกอีหลอพี่น้องเนาะขมุกขมุมดีได้เราเฮ็ดน่ะ โอ้ เต็มที่ดีหรอฝนตกเปียกเปี้ย บ่พาสอบมันก็ได้ดอกสอนเลย แต่ในเพิ่นก็สิได้ขุดหลุมใหม่อยู่แล้วเนาะน้องเอ้ย เอออันนี้มันมีงบมาแล้วบ่สอนว่าเรื่องเฮ็ดเฮือนครัวเนาะ
โดย
งบประมาณมีแล้วเนาะ เออ โดยโดย กดเอา โอ้ พี่น้องเอ้ย อันผัวผัวของอันชาวยานี่เป็นเป็นอ้ายคนที่เท่าไหร่สอน อ้ายเจ้า คนที่หนึ่งเลยบ่
บ่ฮู้
โมโห
เฮายังบ่ฮู้เขาเขาเกิดเขายังบ่ฮู้เฮา
เออ
นับแม่เขาตายเลยเฮาแม่
ตอนแม่เจ้าเสียเจ้ายังน้อยอยู่บ่
เออสามขวบ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตอนแม่เสียน้องเพิ่นอายุสามขวบแล้วทั้งท่าพ่อแล้วบ่ได้บ่ได้เอาเมียใหม่บ่สอน
บ่
บ่ได้เมียใหม่เลย
พ่อกินแต่เหล้าแล้ว
เออ พ่อพ่อมาติดเหล้า พ่อน้องมาเอ่อกินแต่เหล้าว่าซั่นว่า หมายว่าหมายความว่าน้องสอนก็อ่า ใหญ่มาแบบว่าโดยที่ทุลักทุเลนะน้องสอนเนาะ เฮ็ดเองอยากได้หยังหาเอง เออ ยาบ่สูบ สอนกินเหล้าอยู่บ่
กินอยู่ยำดองกินเบียร์
อ๋อยามเหล้ายามดองมีมีการมีงานกินอยู่เบียร์เนาะน้องเนาะ
โดย
บ่แม่นว่าบ่กินเนาะตอนนั้นกินอยู่เนาะโดยโดย
โดย เล่นน้ำมู
โดยกับหมู่กับพวก ไปน้ำหมู่น้ำพวกเขาก็ต้องกินระวังแน่น้องเอ้ยอันเสียมจกระวังเด้อมันฟังนั่นเดี๋ยวมันสิถึกแข้งเอา อ่า มั่งกันจะคนสอนมื้อเช้านี่สอน
สามคน
สามคน
กับบ่าวจันบ่าวบุญแน่เป็นหกคน
เออ หกคนอ่า น้องเพิ่นฝนตกก็บ่หยุดพี่น้องอันนี้แหละเพิ่นว่า อ่า หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน มือมุนหมดเลย
มุน
มุนนี่คือขุดขุดอันว่าดินอันว่าปลูกมันบ่เนาะ
บ่บริคุด
เออ
ทอดแล้วปีนี้
เอาดินนะจ้างรถอันแทรกเตอร์พอดเอาเนาะ
โดย
เอ
ขุดคุ้มกล้วย
อ ขุดขุมกล้วย อ่าขุดขุมกล้วยรับจ้างบ่น้องหรือว่าขุดของเขาเอง
ขุดของเขาเอง
เออ โดยโดยให้ไก่บ่สอน
ไก่และอยู่ในคลิปเบาเคยลานะ
โอ้ โดยโดยโดย ลุงก็ผ่านไปผ่านมาอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้เคยอันมาแวะหาน้องเพิ่นจักเที่ย ตัวนี้ฟังเลิกอีหลีพี่น้องตัวนี้นะ
ดู ยันมันล่ม
โดย งบประมาณเอ่อน้องเพิ่นว่ามีแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งมันมาเบา จันทั้งมาบุญสารวันทั้งเคยล่า แม่เบาเพิ่งเคยล่าเฮา ว้า แต่ไม้นี่แก่นอีหลีเลยพี่น้องไม้นี่นะฟังดินกับดินกินบ่ได้เลย เนาะสอนเนาะ หมายความว่า เจ้าเกิดมานี่อยู่เห็นเลยบ่เฮือนครัวหลังนี้นะ
บ่ฮู้จักเห็นนะ
บ่ฮู้จักเลย
ขนาดเฮือนนี่บ่เห็นเฮาฮู้
เออ เอ
ก็แตกละเฮือนนี่
อ เกิดมาก็เห็นเลยติ
เออ
เฮ็ด
โอ้ย
โอ้ยบ่แข็งแรงอีหลีบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยคือบ่ใส่เสื้อแขนยาวแน่น้อง
เชือกแขนยาวอยู่เฮือน
เออ
เปียกนะ
อ๋อ โอ้ยระวังระวังจกระวังจกนั่นนั่นถึกตีนแน่น้องระวังจกถึกตีน โอ้ย น้องเพิ่นนั่นว่า เมื่อย
แห้งไข่
ควัน ควันไฟพี่น้องเอ้ยโอ้ยหัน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 ป้า เกือบแม่นถึกเสียมจกหัน อ้ายเกือบแม่นล่มใช่เป็นนั่นหัน
ต่อไหม
โอ้ควันไฟก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยกุ๊บอยู่ควันไฟก็ได้ อ่า ระวังมือในสอนเลย
โดย
ดินโพนซ้ำพี่น้องดินแก่นซ้ำ ต่อยออกรถต่อยออกรถต่อยออกรถสอนเลย ต่อยออกรถน้อง ได้บ่ อ่าได้แล้วบัดนี้มันรวมแล้วถอดมึงดูฮะ บ่ได้บ่เฮ้ย เออ อ๋อมีแต่ไม่ดูไม่แก่นทั้งนั้นเลย บ่นะมันจังอันนี้พี่น้องเอ้ย
เรือนรุ่นเก่า
เพื่อนรุ่นเก่าไม่มีแต่ไม้ดีๆเนาะ
ดู
อันนี้ก็วันน้อยๆสิกับปัดเถาะแก่นไม้ล้วนๆนะพี่น้องเอ้ยนี่นะ
มันใช้เหล็ก
โอ้ ยับได้บ่บุญเด้อยับเด้อยับเด้อ ต้นตรงจกได้ทั้งเจ้านะ
มาบังควันเนาะ
อ๋อ กระลุกกุ๊กกัวพี่น้องเอ้ย
ผมนะ ทำตับตับ เนาะ
พุดพิลึกดีพี่น้องเอ้ย
เออ
อืม
ตับ แข็งดีเนาะ ไม่ได้ถือคน
ขณะว่าฝนตกใช่แท้ๆได้นี่นะ
อันนี้มือ
มือมุนเมื่อไหร่ได้บ่บุญด้วยฮะนะ
มืออาชีพขุดกล้วยซื้อ
โดย
อ่าคำนวณมืออาชีพขุดกล้วยนี่ว้ายบ่ได้หรอกนี่นะ เนาะ โอ้ขนาดควันอูดได้นี่ป้าโดคนบ่ให้โอ้ซ้อน
โอ้ป้า
คนเป็นยังขนาดเขาบ่ฮักกันยังทนได้
ยังก็
คน
คนอูดบ่เป็นหยังแล้วอ่ะ
เขาบ่เป็นยังดอกขนาดเขาบ่ฮักกันยังทนได้อยู่
โอ้ เขาหักกระทนได้
โดย
กากะลีคำคมไม่ใช่เอก
ห่วยเฮียนเอาได้เราก็เฮ็ดได้มันจำเป็นเด้
เนาะ
เออ
คักคักคัก อ่าควันอูดมันเป็นยังขนาดคนบ่หักยังทนได้
เออ เคยเคยมักผู้สาวบ่บ่สอนข่อยขออนุญาตถามลีลุงขออนุญาตถามเคยมักบ่ ฮะ เคยบ่
บ่เคย
บ่เคย
มีแต่ข้าวทิม
แต่ว่ามินเบิดเสื้อผ้ามื้อนี้
มีแต่คำคมไม่ชื่อ
โดย
เอาแล้วก็นึกว่าอกหักจากผู้สาวได้เมื่อกี้นี่นะ
เออ
แม่
หักได้เราน่ะ
<laughs> โอ้ยแบบหุ่นแบบคือได้แบบนี้ได้ป่ะบุญเนี่ยหุ่นน้องเพิ่นน่ะ
โอ้กล้ามนี่เป็นมัดเป็นมัด
โน่ กล้ามพวกแขนพวกนี้เขาเจ้าแข็งแรงเพราะว่าอย่างเขาเจ้าแบบว่าขุดมันขุด
กล้วย
กล้วยเอ่อ แบกของอย่างสินะพี่น้องเอาขึ้นกงขึ้นกล้วยแบบแข็งแรง น้องยางเตะต่อเมื่อกี้ก็แม่นปิ้นท้องเมื่อกี้นี่
มั่งแต่เศร้าพุ่นบ่
โดย
ขุดตอนฝนตกมันจังเหือมันจังบ่นั่นเด้
เออนี่ก็มันออกแล้วนี่
โดย
ฮะ
<laughs> เหงื่อได้นะบ่แม่นบ่แม่นน้ำฝนได้ถึกนะ
ออกบ่ บ่
ตอนแรกก็น้ำฝนถึกอยู่แต่ว่าที่จริงมันต้องแห้งแต่หึงแล้ว แต่ว่าอันนี้มันแบบว่า
เอ้า
เฮ็ด
เอ๊บโอ้ไม่ดูยักษ์นี่บ่
ไม่ดูนะมันไม่ดูไม่พยุงเลยนะเด็กแบบนี้นะ
ฮึ
เฮ็ด
น่ะ
โอ้ยชุ อันว่าช้อนช้อนระวังนะจกด้วยน้องเด้อ
จกจกจก อ๊บ อ๊บ
หมื่นหมื่นหมื่นระวังหมื่น
โอ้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 สิเป็นลมเลยนะนี่
โอ้ หมื่นนะ หมื่นนะ โอ้ย เนาะ
เนาะ
สู้ลีเหรอแล้วแล้วเบิ่งไปหาเอาแนวบำรุงมาให้แล้วก่อนพี่น้องเอ้ย โดย
สบายดีเนาะ บ่ไหวแล้วเนาะ
มั่งอันนี้เพิ่นพี่น้องเนาะ เบิ่งไปหาลุงว่าลุงซื้อนุ่มมาอยู่นะลุงหนวดเอ้ย
ฮะ
ลุงว่าลุงซื้อนุ่มมาอยู่
ชื่อป่ะ
เบิ่งพี่น้องเอ้ยเอานุ่มให้น้องเพิ่นก่อน อ่าผู้บ่าวผู้ชังผู้บ่าวบ่อยากกินนุ่มยังว่าอยู่ โดย ฮะ
เอาเลย
เมื่อยเมื่อย เอาเมื่อยเมื่อยสอนเลย เจาะกินรถ
ขอบใจลุง
โดยเติมพลังเติมพลังแก้ใส่แล้วนะ
โดย
เออเอามันตอนนี้รถ
เลย
เอา
เบิ้งเบิ้งกำ
ปอ
ใหญ่กว่าก้าวลุงเทิมนี่ก้าวลุงเทิมมันไม่อย่างนี้เลย
ขี้โพะ
อะไร
เจ้าก็น้องคอยวิ่งว่าอยู่น้องมันเน็ตจนขาจนชันพุ่นน่ะเมื่อย เฮ้ยแก้ให้แล้วนี่กูว่าบ่บุญเลย
เอาเอาเอามาสิเจ๊เห็นไหม
โดย
เฮ้ยเนาะ
เหงื่อป้าเหงื่อไหลใครย่อยปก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 วะ
จนสั้นเนาะ
เอาชันได้เมื่อย ที่พ้นที่โตแล้วเฮ้ย
หย่ำเบิดกล้องแล้วมั้ย
<laughs> เอาฉันว่าซี่นะเราอ่ะมั้
โอ้เนี่ยมันน้อยนึงหย่ำแล้วอ่ะ อ่ะ
โดย
ขอบใจขอบใจ
อ่ะ
บาทเดียว <laughs> อ่า
โอ้ไม่เฉยเนาะเมื่อกี้เนี่ยมันอนาคอน ฝนตกใส่เนาะ กล้วย เซ็ตกระโดดบัน แต่หมูย่างเนาะกล้วยตัวนั้น
ได้เลยล่ะ
อูดนะ
เออ
เนาะ หอมเลยเนาะเอาสบาย
แต่สิบเอ็ดโมงพุ่น
กล้วยกล้วยยังมาสอนนะมาสอนบ่
ดีเด้อ
อืม
เพิ่นเอิ้นกล้วยหยัง
ตัวห้อง
กล้วยหอมบ่กล้วยหอมตัวสั่นน่ะเนาะ
กล้วยหอมกล้วยไข่นะเนาะ
เออกล้วยหอมกล้วยไข่ โดยโดย อ่า
มันจะได้แบบนี้เนาะ
โดยโดยยินดีที่ได้รู้จักเด้อมาสอนเด้อโดยเอาพี่น้องเนาะสบายดีเด้อสบู่เด้อโดยโดย อ่าลุงเฮิมมาสอนนะสิฮู้อยู่ดอกเพราะว่าลุงมาเฮ็ด
ลุงหนวดมาใหม่พี่น้องเลย
เฮ็ดให้ชาติเห็นน้องเพิ่นทั้งชาว
ดังเอาอยู่บ่
ยาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาเอาในใดก็ตามแต่เนาะพี่น้องจังใดก็
จัก
ขอให้อยู่ดีมีแห้งนะเพียงเด้อฮะ ฮู้จักบ่ ฮู้อยู่นะเว้ย โดย อ่ะน้องพี่น้องจังใดก็อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนลำลำรวยๆพี่น้องให้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเนาะพี่น้อง สาธุ อ่าจังใดก็ขอให้อ่า น้องเพิ่น อ่า สุขภาพพลานามัยแข็งแรง เอาจังไดก็ตามแต่ได้เพียงเด้อทักทายสบายดี เอฟ ซี วัดสุขุสุคนขอให้อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนเนาะพี่เนาะไปแล้วพี่น้องเนาะบ๊ายบายเด้อเพียงเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย